ในวันหนึ่งได้มีตาแก่คนหนึ่ง ตาแก่คนนั้นเป็นคนสายตาเบลอ เขาจึงไปหยิบยาที่ห้องครัว ณ ห้องครัวของตาแก่ เฮ้ย ยานี้มันอ่านว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกจริงๆเลย ตาก็เบลอ ฮึบ ฮึบ ยาอะไรวะเนี่ย อ่าฮ่า กูได้ยามาแล้ว กูจะกินเลยนี่แหละ ยำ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  แซ่บอีหลี โดยที่ตาแก่ไม่รู้ว่านั่นคือ ยาติดเชื้อซอมบี้ ตาแก่กินได้ไม่กี่คำ ตาแก่ก็รู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง โอ้ย ปวดหัวจริงๆ ฉันกินยาอะไรเนี่ย สักพักตาแก่ก็กลายเป็นซอมบี้ ฮายา
เฮ้ย คนทำ มึงมีซอมบี้ที่ดีกว่านี้ดีไหมเนี่ย ทำไมดูทุเรศจังวะซอมบี้
เฮ้ย กูไม่มีอ่ะ ไม่มีตังค์ด้วยซ้ำ ในสักพักหนึ่ง หลานของตาแก่ก็มา
ลุง ดูเปล่า ทำกับข้าวให้กินหน่อย แกเป็นใคร ปู่ฉันไปไหน เอ๊ะ ซอยจุแซ่บๆ ไม่ ไม่ ไม่
และหลานของตาแก่ก็ได้ถูกกินโดยตาแก่
ยำ ยำ แซ่บ ยำ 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 ยำ
ประกาศ ประกาศ ตอนนี้มีซอมบี้บุกรุกอยู่ในเมืองไอ้กัน ขอให้ทุกคนโปรดทราบและรีบกักตุนอาหารให้เรียบร้อยก่อนที่ซอมบี้จะมาบุกบ้านของคุณ และรีบล็อกประตูอย่างโดยด่วน
เฮ้อ อะไรเนี่ย ข่าวปลอมๆ กระจอกว่ะ เอาไปหลอกเด็กรุ่น เฮ้ย อะไรอะ
ซอยจุแซ่บแซ่บ
เออ
ยอม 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 แซ่บ แซ่บ
ช่วยด้วย
เละ